สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ที่ รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่อง พูดถึงเรื่องธรรมทานนะครับ ย่อมชนะทานทั้งปวง บทว่าสัพพทานังธรรมทานัง ชินาติความว่า ถ้าบุคคลถึงถวายไตรจีวร เช่น กับใบตองอ่อนแด่ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระขีณาสพทั้งหลาย ผู้นั่งติดติดกันในห้องจักรวาลตลอดถึงพรหมโลก การอนุโมทนาด้วย ธรรมกถาที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงธรรมด้วยพระคาถา4 บาท ในสมาคมนั้น ประเสริฐกว่า ก็ทานนั้นหามีค่าถึงเสี้ยวที่16แห่งพระคาถานั้นไม่ การแสดงธรรมหรือการกล่าวสอนธรรมก็ดี การสดับธรรมก็ดี เป็นของใหญ่ด้วยประการ ฉะนี้ อนึ่งบุคคลใดจัดให้มีการฟังธรรม อานิสงส์เป็นอันมาก ก็ย่อม มีแก่บุคคลนั้นแท้ ธรรมทานเท่านั้นที่พระพุทธเจ้า เป็นต้นให้เป็นไปแล้ว แม้ด้วยอำนาจอนุโมทนาโดยที่สุดด้วยพระคาถา4 บาท ประเสริฐที่สุดกว่าทานที่ ทายก บรรจุบาตรให้เต็มด้วยบิณฑบาต อันประณีตแล้ว ถวายแด่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลาย ผู้นั่งติดติดกันในห้องจักรวาล ตลอดถึงพรหมโลก เห็นปานนั้น ธรรมทานเท่านั้นประเสริฐที่สุดกว่าเภสัชทาน ที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มด้วยเนยใส และน้ำมันเป็นต้น แล้วถวาย ธรรมทานเท่านั้นประเสริฐที่สุดกว่าเสนาสนทาน ที่ทายกให้สร้างวิหารเช่น กับมหาวิหาร และปราสาทเช่น กับโลหะปราสาท ตั้งหลายแสนแล้วถวาย ธรรมทานประเสริฐที่สุดกว่าการบริจาค ที่อนาถปิณฑิกเศรษฐีเป็นต้น ปรารภวิหารทั้งหลายแล้วสร้างถวาย เพราะเหตุใด เพราะว่าชนทั้งหลายเมื่อจะทำบุญตามที่กล่าวแล้วนั้น ต่อเมื่อฟังธรรมแล้วเท่านั้นจึงได้ทำบุญ เมื่อไม่ได้ฟังธรรมก็ไม่ได้ทำบุญ ถ้าว่า สัตว์เหล่านี้ไม่ได้ฟังธรรมไซร้ เขาก็ไม่พึงถวายข้าวยาคูประมาณกระบวยหนึ่ง หรือภัตประมาณทัพพีหนึ่ง เพราะเหตุนี้ ธรรมทานให้ความรู้นั่นแหละ จึงประเสริฐที่สุดกว่าทานทุกชนิด อีกอย่างหนึ่ง เว้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแล้ว แม้พระสาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้น ผู้ประกอบด้วยปัญญา ซึ่งสามารถนับหยาดน้ำฝนได้ ในเมื่อฝนตกตลอดกัปทั้งสิ้น ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถบรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้น โดยความสามารถของตนเองได้ ต่อเมื่อได้ฟังธรรมที่พระอัสสชิเถระแสดงแล้ว จึงทำให้แจ้งถึงโสดาปัตติผล และทำให้แจ้งถึงสาวกวรมีญาณ ด้วยพระธรรมเทศนาของพระศาสดา เพราะเหตุแม้นี้ ธรรมทานการให้ความรู้นั่นแหละจึงประเสริฐที่สุด เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า ธรรมทานย่อมชนะทานทั้งปวง